หนูเห็นอะไรนะ
เอ็นโด อยู่ข้างบน
ตรงไหน
กดลงมาตรงนู้น
ตรงไหนล่ะบอกพิกัดสิ
ตรงนู้นไง
ตรงไหน
ตรงนั้นไง
น้องอย่าพูดเล่นนะแม่กลัว
กูอะไร
ก็โบไงหนู
ก็บอกเหรอ ไม่ก่อนบิง
เจออยู่ตรงไหน
มา อยู่ตรงนู้น มา หาบิงน้องจะปกป้อง
จะปกป้องแม่ เหรอ
มา
เฮ้ย
ให้มาหาน้อง
พูดดีๆนะแม่กลัวนะ
น้องอยู่นี่มา
อยู่ดีก็มาสะกิดแม่บอกว่าโบลง ตกกระจายสิ ใช่ไหม ไม่มีหรอก
มี
ไหน
นั่นไง
โอ้ย ไม่มี
มีจิ
แบบไหน
แบบนี้ลงมา
ตรงไหนล่ะ
ตรงนู้นไง
เหรอ เดินเหรอ
เดิน
เดินหรือวิ่ง
วิ่ง
แบบไหนกันแน่
วิ่ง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 มาหาน้องเลย
ไม่ต้องมา
อ่า